สวัสดีค่ะ เดินทางค่ะ เดินทางกลับบ้านหลังจากที่ซื้อของแล้วนะคะนี่มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วนะคะ หิมะก็จะตกนิดๆนะคะ ไม่ตกเยอะนะคะ ดูถนนนะคะ ถนนค่ะ นี่เราก็จะเบรกนิดนึงนะคะ70ดูป้ายนะคะ70นะ ก็บางครั้งมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องถ่ายรูปนะคะกล้องถ่ายรูปไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ข้างขวานี่ก็จะเป็นโรงแรมค่ะโรงแรมเก่ามากค่ะเก่ามาก นี่ขับรถก็จะไป ตรงดิ่งไปเลยรับ ลูกชายนะคะลูกชาย เดี๋ยวนี้ก็จะมีหิมะนิดๆนะคะ ว่าจะไม่มีแล้วนะคะว่าจะไม่มีแล้วก็มีอยู่ ซื้อของแบบเร่งด่วนนะคะเมื่อกี้ไปทำคลิปวิดีโอนิดนึงนะคะ เดินทางกลับบ้านค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะจะเลยไปหาลูกนะคะ70นะคะป้าย70นะ แต่ถ้าไม่มีกล้องก็จะโชคดีไปนะคะ ข้างทาง ถ้าทางซ้ายเลี้ยวซ้ายมือก็จะไปทางบ้านเรานะคะสามแยกตรงนี้นะคะแต่ถ้าไม่เลี้ยวก็จะเลยไปบ้านหลานสาวนะคะ นี่เลยไปบ้านนะคะเลยบ้านหลานสาวนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่อีกเส้นทางหนึ่งนะคะเส้นทางหนึ่ง เส้นทางไม่เหมือนกัน ไม่คิดว่าหิมะจะตกนะคะบอกว่าไม่ได้ตกหลายวันแล้วค่ะ เพิ่งจะตกอีกนะ โอ้ยลื่นนะคะลื่น เหมือนเขายังไม่ได้โรยเกลือนะคะ มีคนแซงเราไปแล้วนะคะ ขับ100นะคะขับ100ก็มีคนแซงไปนะคะแซงไปได้เลยนะคะ ขับ100นะคะ มีคนก็พุ่งไปแล้วปกติเราก็จะไอ้นั่นเหมือนกันนะคะ มีเวลาอยู่100 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ นี่มันเป็นทางแบบวันเวนะคะทางวันเวนะ ก็ ถ้านี่ก็จะไปแวะหาหลานสาวก่อนเข้าในเมือง <laughs> ไม่ใช่ในเมืองค่ะ ก็บ้าน หมู่บ้านเขาก็จะเจริญกว่าบ้านเราหน่อยนึง มีที่ขายของนะคะแต่ที่บ้านที่หมู่บ้านเราอยู่ไม่มีที่ขายของนะคะไม่มี ขับรถน่ะถ้าเป็นทางด่วนจะสบายนี่ไม่ใช่ทางด่วนเป็นทางวันเวจะ นี่ดีหน่อยนะคะ70นะคะ ค่อยๆหน่อยนะคะวันนี้ก็ มันเคยถ้าเราเคยขับรถไวแล้วเรามาขับรถช้าๆมันก็เลยไม่ค่อยถนัด ถ้าคนที่อยู่ในเมืองอ่ะเขาจะขับรถไวแบบนี้ไม่ได้นะเขาจะ ขับรถแบบ1 นาทีเดี๋ยวก็ติดไฟแดง2 ทีติดไฟแดงมันก็จะเวียนหัวหน่อยนะ แต่ถ้าคนในเมืองเขามาขับรถแถวบ้านเราไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่า มันเป็นตลิ่งมั่งชันมั่งคนในเมืองเขาจะแบบ ขับแบบที่ราบอะไรเงี้ย แต่แถวแถวนี้ก็จะขึ้นป่าขึ้นเขานะคะไปหมดเลยนะ ถนนนี่คนละเส้นนะคะลมนะคะลมแรง ดูบรรยากาศนะคะครึ้มๆค่ะ ฝน แฉะนิดๆนะ ฝนด้วยหิมะด้วย คุยไปด้วยนะคะคุยไปด้วย ไลฟ์สดไม่ได้นะคะเพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตคือเน็ตจะใช้แต่ที่บ้านอย่างเดียวนะที่บ้าน ไม่ใช้ ที่อื่นนะประหยัดตังค์ <laughs> ประหยัดตังค์ไม่ใช่ประหยัดหรอกค่ะมันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ถ้าเราไปไลฟ์ข้างนอกขอให้โทรออกโทรเข้าได้ก็พอแล้วนะพอแล้วนะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศโอ้ครึ้มมาก ไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้จะเป็นประมาณนี้เลยมืดๆ บางคนก็เปิดไฟบางคนไม่เปิดไฟนะคะ แต่รถเราคือมันจะมีไฟอัตโนมัติหมายถึงว่าไม่มีไฟ เราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ ตอนกลางวันก็ได้แต่มันมีไฟอยู่แล้วนะ เบรกหน่อยนึงค่ะเบรกหน่อยนึง ก็ทางบ้าน หลานสาวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหมเนี่ย ไม่ได้โทรไปถามด้วยนะ ลืมค่ะ มันดูนะคะ ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ สวยไหมคะบรรยากาศไม่มีแดดนะแต่ก็โอเคสวยอยู่ จะมีกล้องขากล้องติดอยู่นะ <laughs> ต้องไปซื้อที่ตั้งกล้องใหม่นะ ปกติกล้องตัวนี้จะต้องใช้ติดเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดกระจก ติดไอ้นั่นนะคะกระจก แต่เราไม่ได้ติดนะเราก็ตั้งเฉยๆ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หรือว่ากดติดตามนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ